ดูครับ สวัสดีสองสมุยครับ สวัสดี ชายล้อเหล็กยางลุยด้วย นึกว่าไม่มากันซะแล้ว ช่วยกันสนับสนุนงานนี้ด้วยครับสำหรับ ล้อเหล็กยางลุย หมายเลขแปดสิบแปดครับ รุ่นไหนวะ ไลท์คอแปดสิบแปดเตรียม อ่าหลวงหลวงเข้าที่ก่อนหลวง หลวงอย่าเพิ่งเข้าที่ก่อน เขาขยับออกนอกแข่งไปแล้ว แปดสิบแปดมาครับแปดสิบแปด แบ็คโคถอยหลังไปก่อน หลวงถอยหลังไป แปดสิบแปด แปดสิบแปดไลท์คอครับเชิญ ลูกค้าของทางล้อเหล็กยางลุยนี่ ยางโหดๆยางลุยลุยนี่ สายแข่งนี่ค่อนข้างจะ ใช้บริการของล้อเหล็กเยอะ เข้าไปดูในเพจก็ได้ฮะล้อเหล็กยางลุยใครอยากได้ยางแบบ สไตล์ดุดันนะ หรือใครจะสั่งแบบไหนสั่งได้ยางมือสองก็มีเนาะ อยากได้แบบไหนทิ้งเบอร์ไว้ทิ้งลิงก์เอาไว้เดี๋ยวได้ของมาแล้วโทรแจ้ง อ้าวขึ้นไปแล้วต้องลุ้นเวลากันแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฮาร์ดคอร์จะต้องไปวิ่งลายสปินวินเย็นนี้นะครับ ลายสปินวิน จะสปินวินหรือไม่วินก็แล้วแต่ครับ ใครพลาดก็วินนะใครไม่พลาดก็ไม่ต้องวิน ไหลคอว่าไงแปดสิบแปด